Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา ดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา ดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Yeah we live and we die for the family ถ้าเงินมันเหลือกูทำ charity ใช้ชีวิตอยู่กับ fantasy และได้ชื่อละ my enemy แต่มันร้อนตอนได้ยินมา melody ไม่สามารถลบมันออกมาจาก memory นี่ยังโอมแต่ไม่ใช่แคลอรี่แต่กูตายด้วยความคิดอยู่เป็น legacy Y B is my G
อะไรนะ
บริสุทธิ์จัดอะ
แค่ Y G ไม่ได้ตายดีบอก Diamond เช็ค D M บอกเธอไม่ต้องตามแต่เธอมี
เออบริสุทธิ์เนี่ยมันต่อยง่ายสุดแล้วน้องสาระเลย
man yeah A D we gang
ปิงเองวิ่งน้อยๆนี่แบบ ยิ่งต่อยยากเอ้ยต่อยง่าย
B K K we gang yeah respect my gang please don't fuck with my man กูไม่อยากจะร้ายกับใครจะมากวนตีนนะไม่เดินต่อไปแต่อย่าพูดมันก็จะฟังมันก็ต้อง
จับเอวก่อน
เออต่อ
เห็นกับตามึงมีเท่าไรมึงจัดมาแต่กูไม่ละทิ้งศรัทธาและกูเป็น
ต่อตาม ต่อยตามต่อ
โอ้เหี้ยออฟสอง
ประจำมึงมาประเทศไทยเปลี่ยนไปเอาประชาธิปไตยกูกลับมา ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบ
หายแล้วไง
ตายสักทีเถอะเอวขอร้อง
ายเพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบา
สวย
ยสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความหมาย
สวย
Real stick with real แต่ว่า
ทำเฮียนี่อยู่
fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้อง
ก็
อยากไปกินนี่ต่อ
ไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา ดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา ดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate กูรู้ว่าพวกมึงชอบเวลากูโดนด่าแต่ใจว่ากันสักกี่รอบกูชอบยังหอมกว่าไอ้คนที่มึงว่าเรียวยังเคยมาขอกูถ่ายรูปขนาดหัวหน้ามึงยังไม่อยากสู้พวกตัวกระจอกกูไล่
รอดดีสองไปรอดปะ
ไม่
ไป
ไม่ต้องละ
ไปอ่ะไม่ไปอ่ะจะต่อย
อยู่นู่นและคนในแก๊งกูก็รู้
ไม่ต้องละ
คนเดียวจะต่อย
กันดีแค่มอง
กูได้คู่
คนเดียว
ตากันก็รู้ทันทีไอ้คนข้างนอกที่ไม่รู้อะไรกูไม่เข้าใจมันจะพูดทำไมทำไม
ละไม่ต้องเล่นละไอ้สัตว์ไม่ต้องเสือก
จะไม่รู้จะพูดทำไม Yeah กูอยากจะรู้มึงเป็นอะไร
เนี่ย
กูไม่ต่อยกูไม่ต่อยหนึ่ง
ถ้าใจพูดจริงๆนั้นกูมีมากแล้วแต่กูยังอยู่ตอนนี้ไม่ได้เพราะยังมีชาวแก๊งถ้าเกิดเพื่อนพ้องน้องพี่กูยังไม่รวย
เดิมพันเอาเปล่า เดิมพันเปล่า ไม่กล้า เท่าไหร่เท่าไหร่
ใครที่เข้ามาคว้างกูให้แต่
เท่าไหร่
ไอ้เฮียดีหายตัว
ควยควยกู
ห้าร้อยเอาเปล่า
มันเป็นปะ
แก๊งไม่ใช่ค่ายพวกกูทิ้งกันไม่ได้ไอ้พวกที่หมดผลประโยชน์แต่ก็ทิ้งกันไปเจอพวกที่นี่กูไม่ไหว
ห้าร้อย เหรียญไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยเอาไปทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวกูก็ผิด เล่นโอซีดีกว่ามากลางด้วย
สิบทิศกูไม่พ่าย
กลางด้วยมา
ล้มไอ้ดีมันไม่ง่ายพวกกูผ่านเรื่องที่
เอาเปล่า
กูทำเป็นสัตว์
ไอ้สุดมันก็ตายไปแล้วพวกมึงเลยฆ่าแก๊งกูไม่ได้
เอาเปล่า
ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบายเพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบายสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความหมาย
เอาเปล่า เอาเปล่า
Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา ดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with Real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบน grill ต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา A D we try to be the best กูนั่งรับตังค์แล้วก็พันกัญชาขนาดพวกแค่แม่ง try ใน hate
มาดิเฮียตัวไหนสามวินมาดิ
Yeah. This is no broke. This is no broke.
เอ้ยไอ้เหี้ยอ๋อ
Yeah.
ตัวกูไม่สนใจใครจะมองพวกกูแปลกตา
Don't give a fuck.
กูมีเป็นล้านความรู้สึกที่พวกกูแบกมา ชื่อเสียงมันแดกไม่ได้พวกกูเลยต้องมาแดกยากูใช้มันเพื่อบรรเทาหัวใจของกูที่แหลกอะกูยังคง flip บางอย่างเป็นเงินทุกวันกูต้องมีแดก
ไอ้เหี้ยกูกูเหมือนโปรเลยว่ะไอ้สัส กูหันสวิตช์แม่งเหมือนโปรจัด
หันยังไง
พี่กูบอกสิ่งที่เราทำสักวันมันต้องมีแตกหนึ่งขวดต่อหนึ่งแกลลอนเพราะกูต้องการ relax ทุกวันกูห่างกันแต่เงินเพราะกูต้องการมี no broke เรื่องชีวิตแต่พวกกู no joke มึงอาจจะสวดภาวนา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพันให้ดู มัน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 คล้ายๆอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ action อะ ที่มันหันแบบ action อะ แต่กูใช้หันมุมกูเอาอะ
but นี่จะ no hope มึงยังคง
เหมือนโปรจัด
stuck มึงยังคงติดกับคำว่าโกหกกูยังมีทางให้ไป bitch I can never been broke กูบอกกับแม่ว่าผมต้องไปต่อให้ผมไม่มีโชคกูรู้มันเป็นยังไงติดอยู่ข้างในเหมือนคนมีโทษก่อนที่จะตายกูอยากจะขอฝากเอาไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีทางที่กูจะจมปากอยู่กับคนแบบมึงเพราะมันยังเดินตลอดเวลามันไม่เคยรอใครกูปล่อยมึงเดินวนอยู่กับที่จนกว่าจะพอใจกูยอมเสียเงินแค่ไม่เท่าไหร่กับคำว่าลองใจหน้ากากเขาหากันเองในทุกๆครั้งที่ตัวกูมองมีบางครั้งกูติดอยู่ในอดีต
โอ้แต่กูโดนล็อกโอยสัตว์ ไม่อยากลงผิดว่ะ
Stuck in past คงไม่อยากจะเชื่อว่าปัจจุบัน I got cash out smoking ควันกูอยู่กับพี่ we sipping till I pass out ทีละจิบกู sipping slow but living it too fast now.
แม นตอนกูไปคลับยี่สิบเอ็ดนะพวกกูแค่เช้า ตอนกูกลับมา trap house กูดูกัญชาจน pass out ได้โปรดอย่ากวนตีนเพราะตอนนี้กูเมาแซงแล้ว เงยหน้าขึ้นมองดูท้องฟ้าอีกทีเปลี่ยนเป็นกลางคืนแล้ว และเพื่อนกูมันหิวเงินเวลามันไม่เคยรอเห็นกูมีเงินเป็นล้านในบัญชีมึงคิดว่ามันใช่จะพอ And I don't really give a fuck แค่เดินหน้าไปกันต่อ กูคิดว่าในเกมนี้ไม่มีใครทำได้เท่าพวกกูอะฮ่า เออ Yeah, said I'm going crazy กูสัญญาไว้เลยว่าปีหน้ากูกลับมาพร้อม Mercedes กู run เกมนี้มาเยอะมากกูไม่เคยขอเครดิตบางคนมันเคยเป็นพี่กู
โอ้ตัวยังเบาไอ้เหี้ยมือจับ
but now I hate to say this และกูขี้เกียจจะใส่หน้ากากมันบอกรักกัน รักมัน จนมาถึงวันนี้กูไม่เคยทักมัน และกูเห็นแค่กะหรี่และเงินที่นอนทับกัน เชื่อกูโคตรจะว่างกูอยู่แต่บ้านกูนั่งนับตังค์ ฮ่า yeah แล้วกูเป็นไงอะฟันกูเต็มไปด้วยเพชรและปากกูเต็มไปด้วยไฟอะฮ่า yeah แล้วมึงรู้สึกยังไงอะเขาบอกว่าคบคนอย่างมึงในชีวิตมันจะเป็นพิษภัย ฮะไอ้เฮียเกมมันพลิกไง คนอย่างมึงมันเฮียจริงๆ ก็เลยต้องโดนทิ้งไปฮะไอ้เฮียตัวไหนที่มันไม่จริงใจ ปล่อยให้แม่งเห่าในอินเทอร์เน็ตแต่ตัวจริงกูแค่นิ่งไว้
No broke เรื่องชีวิตแต่พวกกู
ฮะ
no joke มึงอาจจะสวดภาวนา but นี่จะ no hope มึงยังคง stuck มึงยังคงติดกับคำว่าโกหกกูยังมีทางให้ไป bitch I can never been broke กูบอกกับแม่ว่าผมต้องไปต่อให้ผมไม่มีโชคกูรู้มันเป็นยังไงติดอยู่ข้างในเหมือนคนมีโทษก่อนที่จะตายกูอยากจะขอฝากเอาไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีทางที่กูจะจมปากอยู่กับคนแบบมึง